เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกับทางช่อง Mahadow Return นะครับโอ้ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ ไปแอบติดเกมใน PC นะครับ แล้วก็เล่นโปเกมอน ที่ ในเพจนะครับ ก็เลยห่างหายไปหน่อยวันนี้นะครับ มารีวิวสินค้านะครับ ก็พอดีได้ผู้สนับสนุนนิดนึง ก็เลยได้สินค้ามาเป็น Beyblade นะครับ Battle Set GT นะครับ จะมี Blayblade พร้อมสนามเลยครับ แล้วก็จะมี เบเบสองลูก มีตัวชูด มีสนามนะครับ ให้ในกล่องเดียวเลย แล้วก็ผมยังมีนี่ด้วย อันนี้เป็น random นะครับ เป็นกาชาครับ กาชาฝา layer นะครับ มันจะมีออกอันไหนผมอยากได้สีเขียวนะครับ ที่เป็นรูปนกผมว่ามันค่อนข้างจะสวยดี เหมือนฟีนิกซ์เลยครับ เหมือนฟีนิกซ์ภาคเก่าอ่ะ ผมมาเคยดูตอนที่ เป็นภาคเก่าๆ สมัย มังกรฟ้าพยัคฆ์ขาวเต่าคะนองอะไรพวกเนี้ย อ่ะอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็น random เหมือนกันนะครับ ก็คือจะสุ่มว่าได้ตัวไหนครับ อันนี้ผมมีตัวนี้แล้วนะ คือก่อนหน้าที่จะ ศึกษาเบเบ้คือซื้อสุ่มมาเล่น ก็คือมีตัวนี้แล้วอันหนึ่งก็คือขอตัวไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย แต่ถ้าจริงๆผมอยากได้สีขาวเนี่ยครับ เหมือนดาบ Excalibur เนี่ย รู้สึกจะชื่อ Excalibur ด้วยนะ เดี๋ยว สองอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะแกะให้ดูนะครับในคลิปนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนมุมก่อน ตอนนี้ขอแกะกล่องใหญ่ให้ดูก่อนนะ โอเค ลุยเลย กล่องมันใหญ่มากอะ่ะ ผมก็เลยแบบไม่มีที่รีวิวด้วยอะ่ะ คือตอนนี้กำลังจัดห้องอยู่นะครับ ก็เลยแบบ ไม่มีพื้นที่รีวิว ก็เลยแบบมารีวิวตรง พื้นมุมใดมุมหนึ่งของห้องที่ยังเก็บกวาดไม่เสร็จ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ ฟึบ ฟึบ กล่องใหญ่มาก ถ้าในห้างมันจะอยู่ที่ประมาณ2,000 กว่าบาทมั้ง แต่ว่าผมซื้อแบบ ไม่ได้ผมซื้อดิ สปอนเซอร์ ให้มาประมาณ 1,500 รวมลดราคาแล้ว แกะออกมานะครับ ผมไม่ได้รีวิวหลังกล่องให้ดูเลยอะ เนี่ย เอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือจะมีเบเบดลูกนี้ อันนี้ผมยังไม่รู้ชื่อนะ นี่ไงเอสดากอน มี3ส่วน แล้วก็ มันจะมีบอกอะเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าผมอ่านไม่ออกนะ คือมันจะมีเหมือนค่าพลังอะแล้วก็ในเอสดากอนตัวเนี้ย มันจะมีตัวแผ่นบนอะเขาเรียกว่า driver หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มีสีแดงกับสีดำมาให้เปลี่ยนด้วย แล้วก็จะมีตัว Slash Valkyrie ตัวนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็จะมีแบบมี stat บอกด้วยว่าถ้าเกิดตัว Ace Dragon เนี่ยเปลี่ยนแล้วจะพลังจะเป็นยังไง เบเบดสมัยนี้ค่อนข้างล้ำนะ ส่วนนี้จะเป็นของ Slash Valkyrie คือ stat จะเป็นทางไหน เบเบดสมัยนี้กับสมัยก่อนที่ผมเคยเล่นน่ะโหแบบ แตกต่างกันแบบสิ้นเชิง สมัยนี้แบบล้ำมาก ล้ำจนแบบว่าโอ้ไม่น่าเชื่อว่าเบเบดมันไปได้ไกลขนาดนี้นะ โอเคแกะกล่องมาแล้วนะครับก็จะเจอกล่องใส่สนามนะครับ ผมว่าสนามเบเบะจะไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะ โอ้กล้องขยับเลยคือมันใหญ่นี่ครับสนามเบเบ ก็จะมีตัวสนามนะครับเป็นพลาสติก ค่อนข้างจะเกรดแบบ ไม่เหมือนของก๊อปอะสมัยก่อนผมเล่นสนามของก๊อปนะ คือรู้สึกว่านี่มันแข็งกว่ามากแล้วก็มีตัวกันเบเบดกระเด็นออกนะครับเป็นใสๆน่าจะเห็นเนี่ย เพราะว่าเบเบดสมัยเนี้ยเวลามันชนกันอะ มันมีโอกาสแบบ เหมือนกับว่า HP หมดนะครับพอ HP หมดปั๊บมันแตกกระจายเป็นชิ้นๆแล้วมันอาจจะกระเด็นออกมาโดนผู้เล่นได้ก็เลยแบบมีทำที่กันกระเด็นด้วย ผมว่าก็ เขาใส่ใจความปลอดภัยเหมือนกันนะไอสนามผมคงไม่รีวิวมาก เพราะว่า มันไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายนะแต่ก็เป็นสนามบางรุ่นน่ะก็คือเหมือนกับว่ามีลูกเล่นแบบใส่ฐานให้ตรงกลางหมุนแรงๆอะไรพวกนี้รุ่นเก่าๆก่อนหน้าเป็นรุ่นนี้ผมเคยเห็นอยู่ตามห้างแต่ว่าไม่มีโอกาสได้สัมผัสนะ แล้วก็แกะมาก็จะเจอคู่มือ โอ้ผมเอื้อมแทบสุดแขนตอนนี้ เอ้ย กล้องขยับด้วย ขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ ผมขอแกะมาให้หมดก่อนดีกว่านะผมได้เอากล่องไปทิ้ง เดี๋ยวขอเวลาแกะสักครู่ นี่นะครับพอแกะมาแล้วนะครับก็จะมี Beyblade นะครับ Slash Valkyrie ครับเป็นชิ้นๆให้ เราก็จะมาประกอบกันนะ อันนี้มันคืออะไรน่าจะเป็น เกี่ยวกับที่ชูด2อันที่แถมนะผมคิดว่าน่าจะใช่แหละมันก็มาต่อหรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจนะแต่ผมต้องขอดูคู่มือก่อน มีที่ชูด2อันนะครับมีสาย2เส้น นี่เห็นไหมสายเบเบดของแท้มันจะไม่ยาวมากเหมือนสมัยก่อนนะแต่ผมว่าเส้นนี้ก็ถือว่ายาวนะ ยาวกว่าที่ผมเคยเห็นแถมแบบตามลูกเล็กๆทั่วไป แล้วก็จะมีอีกอันนึง อันนี้เป็น Ace Dragon นะครับมาพร้อมตัวแผ่นข้างบนให้เปลี่ยน นี่3สีเลยโอ้สวยนะเนี่ย ตรงตูดค่อนข้างสวย แล้วก็จะมี คู่มือพร้อมสติกเกอร์นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอ ไปตัดแปะคู่มือพร้อมสติกเกอร์แล้วก็เปลี่ยนมุมมอง แกะ2กล่องไปด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรกัน เอาละครับก็กลับมาในมุมเดิมที่คุ้นตานะครับผมก็ได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรายงานผมผลประกอบการก่อน สำหรับกล่องนี้นะผมไม่ได้ถ่ายคลิปแกะให้ดูนะครับพอดี มีปัญหานิดหน่อย ก็อันนี้ผลประกอบการก็คือผมได้ตัวนี้นะครับนี่ Ace Dragon นะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบให้ดู นี่ครับผลประกอบการแปะสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนี่ก็ถือว่า ไม่ได้ซ้ำนะครับจากที่ผมเคยแกะ นอกรอบมาก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ขอวางไว้ตรงนี้นะส่วนอันที่ผมแกะ ครั้งแรกนะที่ผมลองซื้อผมได้ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าเป็นหมาป่าอะไรสักอย่างแหละ ผมวางเรียงไว้ก่อน แล้วก็ผลประกอบการอีกอันนึงนะครับ นี่นะครับ Random Layer ผมไม่ได้สีเขียวนะผมอยากได้สีเขียวผมได้สีแดง อันนี้จะเป็นเฉพาะ layer ฝาบนอย่างเดียวนะครับสุ่มกาชา <laughs> ก็สวยอยู่นะครับ หน้าเหมือน อัศวินอะไรสักอย่างหนึ่งพอดีผมไม่เคยดู Beyblade นะแล้วก็ไม่รู้จักด้วยว่ามันชื่ออะไร มันมีชื่อนะแต่ว่าผมอ่านไม่ออกเนี่ย <laughs> โอเคก็สวยดีครับ ส่วน starter นะครับ ก็จะมี เอสดากอนอีกตัวนะครับนี่ starter ที่มากับกล่องในสนามเนอะ สังเกตได้ว่า ตัวที่สุ่ม random มาจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็เหล็กตรงเนี้ย ก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวรอบนอก ของตัว layer เนี่ยเห็นป่ะไม่เหมือนกันเลยครับ เนี่ยตูดอะไรก็ไม่เหมือนกันเลย เพราะนั้นการหมุนผมเดาว่ามันน่าจะต่างกันนะต้องไปลอง test ดู ขอวางไว้ก่อน แล้วก็ตัวเอดดากอนจะมี layer มาให้เปลี่ยนด้วยแต่ว่าไม่มีตัวชิปเอดดากอนนะครับต้องแกะเปลี่ยนเองนี่คือ layer 2อัน สามารถแกะสลับได้นะเอาอันนี้มาใส่อันนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาอันนี้มาใส่อันนี้อันนี้ใส่อันนี้ก็ได้ครับสลับกันได้พวกนี้ อันนี้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Slash Valkyrie ครับตัวนี้สวยมาก ดูสิ ใสๆสวยๆครับ นี่ข้างๆแล้วก็ตูดมันตัวดิสกลางเนี่ยมันมีลูกเล่นเนี่ยเห็นไหม มันพับขึ้นลงได้เนี่ย มันพับขึ้นลงได้เห็นไหม เพราะนั้นว่าเกิดตอนเราคว่ำหน้า เนี่ยตอนเราคว่ำหน้าเห็นไหมครับมัน จะลงอยู่ ผมเดาว่าตอนที่ลูก Beyblade มันหมุนนะครับไอเนี่ยมันน่าจะกางออก เนี่ยตอน Beyblade มันหมุนน่าจะกางออกนะแต่เหมือนว่าพอมันเลิกหมุนปั๊บมันน่าจะหดลงไปอย่างนี้ มันน่าจะไว้สำหรับโจมตีข้างล่างหรือเปล่า นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ สวยมากครับ Slash Valkyrie ตัวนี้ถูกใจมากๆเลยตัวนี้เนี่ยดีไซน์สวย แล้วก็ที่ผมรู้มาก็คือเจ้า Beyblade สมัยเนี้ย คือเวลามันชนกันนะครับ เวลามันชนกันขอเป็นลูกนี้แล้วกันนะ เวลามันชนกันนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะเลื่อน กึกกึกกึกเนี่ยพอมันเลื่อน ถึงสุดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย ปุ๊บแล้วมันก็จะเตะดีดตัวเองออกมาชิ้นๆอย่างเงี้ยเหมือนแบบสลายร่างเหมือนแตกกระจายในการ์ตูน เนี่ย ก็เลยแบบว่าลูกเล่นสมัยนี้มันค่อนข้างแบบจะ ล้ำๆอยู่เหมือนกันนะ ผมก็เลยรู้สึกว่า แบบลองศึกษาหน่อยพอลองศึกษาปั๊บคือแบบว่า มันก็สวยดีอะจากซื้อมากะสะสมเล่นๆนะมันสวยแรนดอมเล่นๆก็ ตอนนี้ก็งอกขึ้นมาครับ นี่ <laughs> งอกขึ้นมายาวเลย อ๋อผมมีอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ก็ มีคน ซื้อให้สวยอยู่ครับอันนี้ผมจำไม่ได้ว่า ชื่ออะไร Judgment Joker อะไรสักอย่างแหละผมจำไม่ได้สวยมากเลยตัวนี้ detail สวยมากแปะติ๊กเกอร์แล้วสวยมาก แต่ว่า แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมันจะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหมุนได้อะ ผมไม่ค่อยรู้นะว่ามันยังไงอะไรยังไงมันกลไกมันคือยังไงเวลาหมุนมันต่างกันยังไง เนี่ยหมุนติ้ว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 แล้วก็ตรงชมพูชมพูนะครับเนี่ยตรงสีชมพูนะ มันเป็นยางด้วย มันเป็นยางแบบแข็งแข็งอ่ะแข็งมากแต่คือวัสดุไม่เหมือนพลาสติกอ่ะเหมือนเป็นยางมากกว่าดูแข็ง สัมผัสแบบ มันเป็นยางแบบแน่นๆอ่ะไม่รู้ผมคิดเองแบบน่าเป็นยางแบบ เนี่ยกดไปมันบุ๋มๆมาเล็บจิกๆอ่ะ เนี่ยนี่ก็คือ เรียกว่าไงดีอะแตกลายครับ <laughs> ก็คือแตกลายสะสมครับก็คืออาจจะไม่ได้เล่นจริงจังหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าผมว่ามันควรค่าการสะสมดู detail แต่ละอันค่อนข้างจะสวยมากเลย เห็นไหม S Dragon แล้วก็เราสามารถเอาพวกชิ้นเนี้ยเราสามารถถอดสลับกันได้หมดเลยนะ ผมว่ามันก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งอะสมมุติผมบอกว่าผมคิดว่าเอ๊ะผมไม่ชอบชิ้นนี้เลยผมก็แบบแกะ ผมก็จะแกะเป็นชิ้นๆมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมาสลับเปลี่ยนหน่อยเนี่ยผมก็แกะมา แล้วคือมันก็ผมก็ใส่สลับได้เลยนะผมเอาชิ้นนี้แล้วกันใส่กันนี้ อย่างเงี้ยแล้วก็เอาอันนี้นะใส่เข้าไป เวลาใส่ก็ให้ไอตัวเขี้ยวเนี่ยอยู่ข้างบนก่อนนะ เราถึงจะกดไอตัวตูดมันได้ พอกดเข้าไปปั๊บ แล้วก็บิดให้มันแก๊ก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 เงี้ยเนี่ย มันก็จะอยู่ เนี่ยเรียบร้อยแล้วมันคือมัน mix and match ได้อะทุกชิ้นอะสลับได้หมดเลย แล้วก็ตัวชิปมันเนี้ยผมรู้สึกว่าบางตัวนะ บางตัวน่าจะแบบสามารถสลับกันได้แต่อย่างไอชิปตัวเนี้ย เนี่ย ผมเห็นข้างใต้มันไม่เหมือนกับไอตัวของพวก Ace Dragon นะผมไม่รู้สลับกันได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะมีตัวล็อกของ Ace Dragon ตัวเนี้ยมันสามารถขยับตัวล็อกได้ เนี่ยนะมันมีตัวล็อก แต่ว่าไอตัวเนี้ย ที่ผม random ได้มาไม่รู้ว่ามันสลับยังไงนะมันไม่มีตัวล็อกต้องขอ ไปศึกษาดูก่อน ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยว ผมจะลองหมุน Beyblade นะครับ ของเจ้า สองลูกนี้ ที่แกะได้ใน เรียกว่า starter ได้ไหม starter มาลองหมุนดูว่าไอ้สองลูกนี้มันหมุนแตกต่างกันยังไงแล้วก็ ลองเอามา เรียกว่าไง battle 3 2 1 go shoot ซะหน่อยว่า อันไหนมันเจ๋งกว่ากันนะแต่ผมพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้โชว์นะขอติดไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูคลิป ทดสอบกัน เอาละครับก็เดี๋ยวจะมา test Beyblade ให้ดูนะครับอันนี้มุมกล้องชั่วคราวนะครับ ก็จะเริ่มจากตัว Ace Dragon นะครับก่อนนะครับว่าการหมุนลงสนามจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ Go shoot ชู ก็สังเกตการหมุนนะครับจะไม่อยู่ตรงกลางนะครับจะแบบวนรอบๆอันนี้คือเดิมๆ standard เลยนะครับที่แกะจากกล่องมา ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาจับระวังนะครับถ้ามันหมุนแรงมันอาจจะแบบทำให้เกิดบาดแผลที่มือได้ ยังไงรอมันเบาๆก่อนแล้วกัน ลูกต่อไปครับ Slash Valkyrie นะครับตัวนี้ผมชอบมากสีสวย ถูกใจ Go shoot ลูกนี้มันจะออกแนววนรอบนอกนะครับเห็นไหม แล้วก็จะค่อยๆเข้ากลางพร้อมกับเริ่ม หมดแรงอันนี้น่าจะเป็นสาย Attack นะครับจะหมดแรงค่อนข้างไวนิดนึง แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างนานนะครับค่อนข้างนาน มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน หน่อยว่า กล้องไม่โฟกัส <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าระหว่างSlash Valkyrie กับ Ace Dragon อะไรมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเอาละครับ Slash Valkyrie ปะทะ Ace Dragon นะครับที่ 2 1 go shoot ไม่ชนเลยครับไม่ชนเลยมันคือยังไง โอ้วิ่งไล่จับครับวันนี้ ถ้าอย่างนี้ตัว Slash Valkyrie หยุดก่อนนะครับ โอ้รอบนี้ไม่ปึงปังเลยอ่ะต้อง take 2ครับ take 2เอาใหม่นะครับรอบ2นะครับ 3 2 1 go shoot โอ้ แตกกระจุยครับโอ้ burst เรียบร้อยครับ Slash Valkyrie โดนตุ้มเดียวครับไม่เหลือเลย เดี๋ยวขออีกสักรอบนะครับว่า มันจะสามารถแก้มือได้ไหม ดูเอทดากอนครับเลื่อนมากลึกนึงนะครับโอ้ว่าตัวนี้ น่าจะอึดกว่านะครับ เดี๋ยวขอประกอบแป๊บหนึ่ง รอบ3นะครับ เดี๋ยวปรับโฟกัสกล้องนิดนึง รอบ3นะครับ 3 2 1 go shoot ทีเดียวครับโอ้ กระเด็นไปเรียบร้อยนะครับ Slash Valkyrie สู้เอดากอนไม่ได้เลยครับเอ๊ะหรือว่า มันจะผิดที่คน shoot เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนคน shoot ดูนะครับ ทำไม รอบนี้ลองเปลี่ยนคน shoot นะครับ 3 2 1 go shoot โอ้ยรอบนี้เดือดอยู่ครับ สงสัยจะเป็นเพราะคนชูตจริงๆ โอ้โหครับแต่ว่า Slash Valkyrie นิ่งก่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่นะครับโอกาสหน้า see you ครับ